ครับผมสุขสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องปายทุกพื้นที่เข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY ครับผม เมื่อนี้นะครับ ตื่นแต่เช้านะครับจะพาพี่น้องนะครับไปเลาะหาอยู่หากินนะครับตามโคกตามภูคือเก่านะครับ ซึ่ง การหาอยู่หากินนะครับก็จะหาอาหารพื้นบ้านนะครับเก็บผักเก็บหญ้า นะครับหาอยู่หากินแบบบ้านๆคือเก่านะครับตามสไตล์ของ ESAN BANPA STORY ครับผม เดี๋ยวเมื่อนี้มาลุ้นน้ำกันนะครับ ลุ้นน้ำกันกับบรรยากาศการหาอยู่หากินเมื่อนี้นะครับว่าจะหมาน หรือบ่หมานแล้วก็มาลุ้นน้ำกันนะครับว่า วันนี้จะพาไปหาอย่างครับเดี๋ยวลุ้นกันในช่วงต่อไปครับผม ช่วงนี้ก็อยู่บ้านอยู่นะครับกำลังจะออกเดินทางไป โคกไปพูดนะครับ ชมดอกคูณสวยกวางกันแล้วกันครับผม ครับผมตอนนี้ก็เดินทางถึงโคกถึงภูนะครับมองหาอยู่หากินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะพาพี่น้องนะครับหาอยู่หากินที่เก่าแล้วครับผม หลังจากที่ขับรถออกจากบ้านมานะครับก็ใช้เวลาบ่โดนนะครับ ห่างจากบ้านบ่กี่กิโลนะครับประมาณจาก สี่สห้ากิโลได้นะครับขับรถก็ ประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับตอนนี้ก็มาถึงป่าถึงโคกถึงภูที่ หาอยู่หากินแล้วหาอยู่หากินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม บรรยากาศเช้านี้นะครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะครับ เหมือนกับว่าฝนจะตกนะครับ ปกติเราช่วงนี้ก็จะมีแดดออกแล้วแต่ว่าเมื่อนี้นะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเสียงฟ้าฮ้อง เหมือนกับว่าฝนจะตกมา ห่าใหญ่นะครับ หากฝนตกห่าใหญ่มากจริงๆนะครับฝนตกแห้ง ก็จะได้เฮ็ดคลิปนะครับ การหาอยู่หากิน การไต่อึ่งอีกคลิปนึงก็แล้วกันนะครับแต่ว่าก็ยังบ่รู้นะครับว่าฝนจะตกแห้งบ่แห้งแต่ว่าช่วงนี้ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันกับสิ่งที่ผมพามาหา ในโคกในป่าในภูแห่งนี้ครับผมเดี๋ยวลุ้นกันในช่วงต่อไปครับ ครับผมตอนนี้ก็เดินมาเจอนะครับสองดอกแรกของรายการแล้วนะครับผม เป็นดอกบานนะครับเปิดรายการกันด้วยดอกกระเจียวดอกคู่ นะครับเกิดอยู่คู่กัน เป็นดอกบานนะครับแต่ว่าเบื้องสภาพเรายัง พอใช้ได้อยู่นะครับยังบ่ทันแก่คักนะครับ ยังสามารถที่จะลวก กินกับป่นกับแจ่วได้นะครับ นี่สองดอกแรกของรายการนะครับ เดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยนะครับว่าเมื่อนี้จะมาหรือบ่มาจังไดครับผม อีกดอกนึงนะครับดอกบานด้วยกัน นะครับผม ก็ยังสามารถลวกกินกับป่นกับแจ่วได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นดอกบานแล้วนะครับ ครับผมดอกกระเจียวก็ยังคงพอมีอยู่นะครับ มาหากันหลายรอบแล้วนะครับ ยังคงพอมีให้เก็บอยู่นะครับ เห็นดอกบาน บานจะยังสามารถที่จะลวกได้นะครับเนี่ย งามๆครับผมเดี๋ยวรุ่นไปเรื่อยนะครับ นี่ก็ดอกบานนะครับผม ดอกบานๆแต่ว่ายังอ่อนอยู่นะครับยังใส่ได้อยู่ นี่ก็ดอกบานครับผม แต่ว่ายังอ่อนอยู่นะครับใส่ได้ครับผม อันนี้ดอกบานนะครับที่แก่แล้วนะครับใส่บันไดแล้วนะครับนี่จะสังเกตจากเกสรนะครับ เกสรตรงนี้นะครับ จะเน่า คือเริ่มเปื่อยเริ่มเน่าแล้วนะครับก็คือมันแก่แล้ว ดอกนี้บ่เอาครับผม ดอกนี้ยังใส่ได้อยู่นะครับ ยังลวกได้อยู่นะครับ ดอกนี้นะครับเป็นดอกน้อยๆเกือบไม่เห็นนะครับผม ผมโผล่มาจากใต้ดินนะครับ นี่ ดอกตูมดอก ตูมๆงามๆนะครับ ก็เมื่อกี้เสียงฟ้าห้องนะครับค่อนข้างที่จะแห้ง นะครับฝนอาจจะตกเมื่อนี้นะครับก็ภาวนาให้ฝนตกนะครับเพราะว่า คันฝนตกก็จะมีโอกาสได้ไปแตะอึ้งในดงนะครับผม ดอกบานๆงามๆอีกดอกครับผม ได้เบิดทั้ง ขาน้ำนะครับผม แล้วก็เจียวป้านะครับที่ยังคงมีให้เก็บอยู่ในช่วงนี้ครับ มาเจอดอกนี้นะครับงามๆนะครับผมเนี่ย แต่จริงก็อยากได้แต่ดอกตูมๆแบบนี้นะครับแต่ว่ามันก็เลือกบ่ได้ นะครับดอกบานก็เอาพวกเก่านะว่าแต่มันยังอ่อนอยู่ นะครับมาพอดอกตุ่มดอกนี้นะงามๆครับผม พยายามที่จะถอนให้ได้ทั้ง รากโมเมนต์รากนะครับให้ได้ทั้งขานะครับ เพราะว่าขายังอ่อนอยู่นะครับนี่ งามๆครับผม นี่คือสิ่งที่ตามหาเมื่อนี้นะครับดอกกระเจียวป่าครับผม เพราะได้เอาไปต้มกินกับน้ำพริกกับแซ่บนะครับ ช่วงนี้ก็เดินหาไปเรื่อยๆนะครับผม พยายามสอดส่องสายตาไปนะครับ มองแดงเสียงแดงก็ต้อง มันจะเป็นดอกกระเจียว โอ้ด้านหน้าก็มีแต่ว่า ตรงนี้ก็มีครับผม แกบ่ แกคักเรานะครับบ่เอานะครับดอกนี้ครับผม หน้าด้านหน้า ด้านหน้าตรงนี้นะครับผม พอได้ปะ ดอกนี้พอได้อยู่นะครับ แล้วก็สองดอกนี้นะครับจะได้บอ สองดอกครับผม พอได้น่าจะพอได้อยู่นะครับ ต้มลงเบิ้งขันอ่อนก็กินได้นะครับ มันแข็งกะ บ่กินมันนะครับผม ด้านหน้าก็มีนะครับ ยังคงออกลายอยู่นะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะเป็นดอกบานเบิดนะครับ เพราะว่า ออกมาโดนเติบแล้วนะครับผม จุดนี้ก็ได้ สีดอกน้ำกันนะครับงามๆครับผม นี่ครับดอกก็สวยงามแบบนี้ต้องเก็บนะครับผม นี่ งามนะครับผม ถอนเลยถอนเลยนะครับผมนี่ งามๆครับดอกกระเจียวป่า นี่ซ่อนอยู่นะครับผม ก็ ดอกถือว่าดอกตูมอยู่นะครับ ดอกอ่อนอยู่นะครับผม หาไปเรื่อยๆครับ ครับพี่น้องครับเจออีกจุดหนึ่งนะครับผมเนี่ย สี่ดอกนะครับเกิดขึ้นไม่กระดอกงามอยู่นะครับผม ใส่มีดจิ้มเอาเลยนะครับ ดินซุ่มดีนะครับเพราะว่าฝนตก เมื่อวานนี่ก็ตกอยู่นะครับ มื่อนี้ก็ห้อง บรรยากาศมื่อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับแต่ว่า ภาคข้างหลังมารู้สึกว่าจะเริ่มมีแสงแดดนะครับ แถวฟ้าก็ยังห้องอยู่นะครับผม นี่ดอกงามนะครับ จุดนี้สี่ดอกด้วยกันนะครับผม เคยเห็นได้จำปาสี่ต้นนะครับอันนี้ มีกระเจียวสี่ต้นสี่ดอก งามๆครับผม เรากินกับปนกับแจ่วกับแซ่บนะครับ มาจุดนี้ครับผมเจอดอกบาน โอ้ยังใช้ได้ครับผม อันนี้ก็ดอกบานครับ สีก้อนหิน <laughs> สีร่มน้ำก้อนหินนะครับ ว่ามันเป็นคู่ขี้หิน นะครับถ้าเดินบาลาบาลาบ้างก็จะล่มนะครับ สีก้อนขี้หินเนี่ยก็จะล่ม หัวสักกระเทียม มีอีกครับผม นี่ ด้านหน้าก็หลายนะครับแต่ว่ามัน ดอกบานกับพยายามที่จะเลือกเอา ดอกที่มันสามารถเฮ็ดอยู่ให้กินได้อยู่นะครับ พอเฮ็ดอยู่ให้กินได้นะครับ ด้านหน้าก็มีอีกสองสามดอก นี่ดอกแก่แล้วนะครับผม นี่ดอก โอ้พอได้พอได้นะครับ นี่ดอกอ่อน แล้วก็ดอกตูม ดอกนี้ต้องใส่มีดจิ้มเอานะครับผม แล้วก็ด้านหน้าอีกครับ โอ้หลายนะครับเกิดหลาย เพราะว่ามันเป็นดอกบาน นี่ก็ใส่ได้อยู่นะครับผม จากข้างด้านนี้นะครับ นี่ก็ดอกบานครับผม ยังพอใส่ได้นะ อันนี้พอใส่ได้ก็จะเอานะครับผม นี่นะครับ แล้วก็เจียวนะครับของกินของคนบ้านป่า คนในเมืองอาจจะไม่เคยสัมผัสนะครับผม นี่ครับดอกบานครับแต่ว่ายังงามอยู่นะครับผม ได้ขาบนอนเนี่ย อ่ะได้ขาพร้อมนะครับผม ด้านหน้าอีกครับ ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า ดอกบาน พร้อมด้วยดอกตูมนะครับเนี่ย ดอกตูมนะครับผม ใส่มีดจิ้มนะครับ อุปกรณ์ในการหาของผมนะครับผู้อื่นอาจจะ ใส่ เสียมใส่อย่างที่ผมมักใส่มีดครับ มันสะดวกดี ครับพกพาง่ายพร้อมนะครับผม มีดจิ้มมาเลยนะครับ ดึงขึ้นมานะครับดอก ตุ่มๆงามๆนะครับผม ด้านในอีกครับ ด้านในอีกด้านในอีก นี่ดอกงามๆนะครับ ยังคงมีดอกตูม แซมบ้างนะครับส้มสิเกิดที่หลังโมแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกบานๆนะครับผม ก็พอได้รุ่นไปเรื่อยอยู่นะครับก็มี ดอกตูมแน่ดอกบานแน่นะครับแล้วแต่ เกิดซ่าเกิดเร็วนะครับผม เดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ อันนี้ดอกตูมนะครับผม ตูมๆนะครับมีดจิ้มลงไป ดินก็ค่อนข้างที่จะแข็งบางมองแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ ถึกฝนนะครับก็จะซุ่มแน่ หา จิ้มง่ายแน่นะครับผม หลายคนอาจจะสงสัยนะครับอาจจะมีคำถามมาเป็นยังคือเบา เสียมากจะกวนไง <laughs> ผมมักใส่เมียครับผม เด็กในส่วนดอกนะครับส่วนขาว่าอะไรกับว่าเป็นนะครับ ตรงนี้เป็นดอกบานครับ เออยังอ่อนยังใช้ได้อยู่นะครับผม ทางนี้เป็นดอกตูม ดอกตูมก็มีนะครับ นี่ดอกตูมครับ นี่ดอกบานครับ อันนี้ก็เป็นดอกบานครับผม หลายนะครับ นี่ดอกตูมนะครับผมนี่นี่ ตูมสองดอก เราใส่มีดจิ้มเอานะครับ ให้เบิ่งยาวๆเลยนะครับมันเกิดอะไร นะครับ นี่ ตูมๆนะครับผม ตรงนี้จุดนี้มีอยู่สองดอกนะครับ ดอกตูมนะครับ เพิ่งเกิดเพิ่งเกิดนะครับ ท่านนี้เป็นดอกบานนะครับผม บานคักเถาเรานะครับใส่บ่ได้นะครับ นี่เก็บหลายนะครับสำหรับดอกกระเจียวในช่วงนี้ครับ แล้วนี่ก็เป็นดอกตูมอยู่นะครับผม ดึงเลยๆนะครับ งามๆนะครับผม อีกช็อตนึงนะครับผมดอกตูม งามๆครับ สามารถถอนเอาดึงเอาได้เลยนะครับ เจอดอกตูมๆมีแล้วครับพี่น้องครับ ยามแสดงยามไปเท่าใดก็แห้งพอนะครับ แห้งยางให้เห็นนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะได้ดอกตูมมาหลายนะครับแต่ว่าเบิ้งแล้ว อาจจะได้หลายนะนี่ฮะอีกดอกนึงงามๆนะครับผม ยังคงมีให้เก็บให้รุ่นไปเรื่อยนะครับสำหรับ ดอกกระเจียวดอกกำตูมนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกบานเนาะ ดอกงามอีกดอกครับผม เจอดอกตูมมีแล้วครับผม งามๆนะครับ นิดจิ้มไปเลย นี่ครับผม งามๆครับ พี่น้องครับ อันนี้เป็นดอก ตุ้มๆนะครับผม นี่ ใกล้ๆนะครับ ถ้าหากว่าเฮาเบิ่งบ่ดีก็จะลอดสายตาไปนะครับ มันจะกลายเป็นดอกบานในมือน่ะแต่ว่า บ่พ้นสายตาของนายพราน <laughs> หาอยู่หากินมื้อนี้นะครับก็ถือว่าหมานอยู่นะครับดอกกระเจียวก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะพุ่งโผล่ขึ้นมา เฮาก็เห็นอยู่นะครับ นี่ งามๆนะครับตามจริงก็อยากได้ดอกกับนี้นะครับถ้าคัดได้ คัดเอาแต่ดอกกับนี้นะแต่ว่าเฮาก็ มีดอกบานดอกเทาผสมกันไปนะครับ บานมันก็ยังสามารถกินได้อยู่นะครับ ใส่มีดจิ้มเอานะครับ มาคนเดียวเฮ็ดผู้เดียว ทายผู้เดียวเบ้าอยู่ผู้เดียวในป่านะครับ หามีคนมาพอที่ว่าอ้าวนี่เป็นบ้าบ่แต่ <laughs> ผมเคยไปเก็บเห็ดแล้วผมถ่ายคลิปไปนำนะครับ มีพี่น้องเพิ่นมาพ้อ โอ้ เราเบ้าผู้เดียวนะท่านเอ้า เราเฮ็ดหยังเนาะเราคือเว้าผู้เดียวแต่มันเราบ้าเราบ่ท่าน <laughs> อ่ะนะครับผมว่ากัน นะครับความม่วนซื่นความเฮฮา การหาอยู่หากินนะครับสำหรับ ESAN BANPA Story นะครับ ของนี้ได้อยู่ สามดอกกลมตูมน้ำกันนะครับผมเนี่ยงามคักนะครับผม เดี๋ยวลุ่นไปเรื่อยครับ ดอกงามอีกดอกนึงครับผมดอกนี้สามารถที่จะ ใส่มือดึงเอาได้เลยนะครับ นี่งามนะมันอ่อนอยู่นะครับผม อันนี้คือส่วนที่เป็น จะเป็นต้นขึ้นมานะครับ แล้วก็เจียวปลาจะเป็นแท่งดอกขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นต้นขึ้นมาที่หลังครับผม เป็นดอกน้อยๆดอกกลมตูมอยู่นะครับผม นี่งามๆนะครับโอ้ สวรรค์นะครับ อันนี้ก็เป็นดอกตุ่มๆอยู่นะครับผม เห็นจิ้มลงไปเลยนะครับ พยายามจะให้ได้ขาเพราะว่าให้ได้ขาหลายๆนะเพราะมันดอกอ่อน นี่ครับผม ดอกตุ่มๆงามๆนะครับลูกกระปนกับเจ้าแซ่บครับ ครับอีกดอกนึงครับผม ดอกน้อยๆนะแต่ว่าเป็นดอกตูม พยายามดึงให้ได้ขาน้ำนะครับ นี่คือส่วนดอก ด้านหน้านะครับผมอีกดอกหนึ่ง ตูมอยู่นะครับผม หากันนั่นเพื่อนนะครับป้านี่ หาหลายรอบแล้วนะครับ ก็ยังคงมีให้เก็บต่อไปนะครับ อีกดอกงามๆนะครับผม ยังอ่อนอยู่นะครับ ดอกนี้ก็งามนะครับผม ดอกบานแต่ว่ายังอ่อนอยู่ ไปแค่สดดอกนะครับพอได้ไปลวกครับ เจอดอกบานๆนะครับโอ้บานครับบ่เนี่ย นี่บาน อาจจะเถาแล้วจิ้มบ่ได้ครับผม ด้านหน้าอีกดอกนึงนะครับ หรือว่าจะใช้ได้บ่นะ ดอกนี้พอใช้ได้นะครับผม ยังคงใช้ได้อยู่นะครับดอกนี้เอานะครับผม เจออีกดอกครับผม ดอกอ่อนอยู่นะครับผม อ้าวนะครับสองดอกสองดอก นะครับนี่ได้ดอกบาน ได้ดอกตูมนะครับผมนี่ ดอกตูมงามๆนะครับผม เดี๋ยวนี้สองดอกน้ำกันครับ อันนี้เป็นดอกตูมๆนะครับผมเนี่ย ใช้มีดนะอุปกรณ์ ซอยในการ จิ้มนะครับผม ตูมงามๆครับผม อีกดอกงามๆครับผม ตอนนี้กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนขึ้นเก่านะครับ เริ่มสวยออกมานะวันจะแดดออกมานะครับ ยังครึ้มขึ้นเก่านะครับเสียงฟ้าห้องกับห้องคักนะครับผม คิดว่าน่าจะตกแห้งอยู่นะครับกับภาวนาอยากให้ตกแห้งๆนะครับจะได้ไต่อึ่งมือแรง แต่ว่าก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะตกแห้งไม่แห้งนะครับบางเทื่อฟ้าห้องแห้ง แต่ว่าฝนมา หน่อยๆเดียวนั่นก็มีนะครับผม อีกจักดอกนึงครับผม วงส่งจะเป็นดอกสุดท้ายของ คลิปนี้แล้วนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ ก็ต้องเดินทางออกจากป่านะครับเพราะว่า จากที่บอกนะฟ้าห้องแห้ง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากนะครับ ตอนนี้มันครึ้มธรรมดาแล้วนะครับ ฟังเสียงเบิ้งครับผม ฝนลงเม็ดแล้วนะครับอาจจะมาหาใหญ่ เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางกลับบ้านนะครับผม วันนี้ฝนตกแล้วนะครับ ฟ้ากับห้องนะครับแต่กระย่าน ฝนจะมาหาใหญ่นะครับเมื่อนี้บดีดีบดีนะครับเมื่อแรงอาจจะได้ไต่เอื้องนะครับไต่เอื้องไต่เขียดไต่กบนะครับ เดี๋ยวกลับถึงบ้านนะครับผมจะให้พี่น้องได้เบิ้ง นะครับ บทสรุปของมื้อนี้การหาอยู่หากินหาดอกกระเจียวได้หลายปานใดนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันในช่วงถึงบ้านแล้วครับผม ครับผมนี่คือสภาพบรรยากาศตอนนี้นะครับผม ฝนตกฮำ ฝนตกฮำนะครับฝนตกฮำตอนที่ผมขับรถกลับมา คือตอนที่เก็บดอกสุดท้ายแล้วนะที่ผมบอกว่า ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะครับ จากนั้นมาก็เริ่มเลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่ากับบ่แห้งปานใดนะครับแต่ว่ากับพ่อเปียกอยู่นะครับผม ก็คือบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็ ถึงแม้ว่าจะบ่แห้ง แต่ว่าถ้าเปลี่ยนตกแบบนี้ครับแถวบ้านผมนี่ ให้เดาได้เลยว่าจะตกโดนตกนานตกหลายชั่วโมง หรืออาจจะตกทั้งวันนะครับตกทั้งมื้อก็เป็นได้นะครับผม เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งบทสรุปมื้อนี้มื้อนี้นะครับ ในการหาอยู่หากิน การขึ้นโคกขึ้นภูนะครับ ตอนนี้ก็ กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผม เนี่ยดอกกระเจียวพออยู่พอกินอยู่นะครับ นี่ทั้งดอกตูมดอกบาน ดอกนั่นผสมปนเปกันไปนะครับ ผมนี่ นะครับก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ แต่ใครก็อยู่ซื่อนะครับใครก็นอนอยู่ซื่อบ่ได้หาอยู่หากินนะครับ ไปหาอยู่ไปหากินกับพอได้อยู่ได้กินนะครับแถวบ้านผมนะครับบ่ว่าสิเป็นดอกกระเจียวเป็นเห็ด หน้าเห็ดหาเห็ดนะครับ หน้าฝนก็มีกบมีเขียดมีอึ่งให้ไต่นะครับก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ ตามฉบับของ คนบ้านป่านะครับ แนวอยู่ในกินก็จะเป็นแบบบ้านๆนะครับ ผมเนี่ย ดอกกระเจียวดอกงามๆนะครับเนี่ยดอกตูมนะครับคัดมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ผม งามๆนะครับ ดอกงามๆดอกสวยๆนะครับ นี่คือดอกกระเจียว ดอกกระเจียวป่านะครับ ผมขอบคุณพี่น้องพ้องไปทุกพื้นที่นะครับที่เกียรติเข้ามารับชมรายการจากช่อง ESAN BANPA STORY ฝากกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่วงนี้ตอบคอมเมนต์พี่น้องไปเรื่อยๆนะครับ ผม ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกกำลังแรงใจพบกันใหม่คลิปหน้าสุขสำบายดีกันทุกทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ